เบื้องหลังสุสานลวง ความจริงที่หายไปของพระเจ้าตาก สุสานพระเจ้าตากหรือที่เรียกอย่างเป็นทางการว่า อนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าตากสินมหาราช กษัตริย์ผู้กู้เอกราชของไทยจากพม่าในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา และทรงก่อตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานี อย่างไรก็ตามมีข้อสังเกตว่าพระเจ้าตากสินไม่ได้มีสุสานอย่างเป็นทางการแบบพระมหากษัตริย์องค์อื่นๆ โดยประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์ของพระองค์มีความคลุมเครือ และเป็นที่ถกเถียงกันอยู่บ้างในหมู่นักประวัติศาสตร์ แต่สถานที่ที่ผู้คนเรียกขานกันว่า สุสานพระเจ้าตาก หรือที่เกี่ยวข้องกับการระลึกถึงพระองค์มีอยู่หลายแห่ง โดยเฉพาะในจันทบุรีและกรุงเทพมหานคร ฝั่งธนบุรี หนึ่ง อนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดจันทบุรี ที่ตั้ง ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี ประวัติ พระเจ้าตากสินเคยรวบรวมไพร่พลที่จันทบุรีก่อนยกทัพกลับมากู้เอกราชกรุงศรีอยุธยา ชาวจันทบุรีจึงสร้างอนุสรณ์สถานแห่งนี้เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ลักษณะสถานที่มีรูปปั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินม้า พร้อมอนุสาวรีย์ ไม่มี สุสาน จริงแต่ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์ สอง วัดอินทารามเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร ประวัติเป็นวัดที่พระเจ้าตากสินทรงบูรณะและให้ความอุปถัมภ์ มีการระบุว่าสถานที่นี้เคยเป็นที่ประทับในช่วงปลายรัชกาล ภายในมีจิตรกรรมฝาผนังสมัยกรุงธนบุรีที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ ความสำคัญ บางข้อมูลกล่าวว่าบริเวณวัดนี้อาจเกี่ยวข้องกับสถานที่ประหารและฝังพระศพพระองค์ ข้อมูลไม่ยืนยันทางราชการ สาม พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานคร เป็นสถานที่สำคัญทางสัญลักษณ์ใช้แสดงความเคารพต่อพระองค์ แม้ไม่ใช่ สุสาน แต่เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนในการรำลึกถึงพระองค์ เรื่องการสิ้นพระชนม์ ตามพระราชพงศาวดารระบุว่าพระเจ้าตากสินถูกสำเร็จโทษที่วัดบางยี่เรือกลาง ปัจจุบันคือวัดอินทาราม ปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า แต่ไม่มีข้อมูลแน่ชัดเกี่ยวกับที่ฝังพระศพ บางตำนานพื้นบ้านกล่าวว่าพระองค์ไม่ได้สิ้นพระชนม์ แต่เสด็จหนีออกไปใช้ชีวิตอย่างสามัญชน ซึ่งไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์รองรับ สรุป สุสานพระเจ้าตาก ที่แท้จริงไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัด แต่มีอนุสรณ์สถานและสถานที่เกี่ยวข้องหลายแห่งที่ผู้คนให้ความเคารพและเชื่อมโยงกับพระองค์ เช่นวัดอินทาราม ธนบุรี อนุสรณ์สถานที่จันทบุรี และพระบรมราชานุสาวรีย์ที่วงเวียนใหญ่